มารยาทการทานอาหารร่วมกับชาวญี่ปุ่น หลายคนคงจะทราบกันอยู่แล้วว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแห่งความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทำอะไรก็มีหลักการอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งเรื่องบนโต๊ะอาหาร มารยาทบนโต๊ะอาหารของชาวญี่ปุ่นจะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ กล่าวคำขอบคุณก่อนและหลังรับประทานอาหาร คนญี่ปุ่นมีธรรมเนียมในการรับประทานอาหารคือ ต้องพูดประโยคกล่าวขอบคุณทั้งก่อนและหลังมื้ออาหาร โดยการพนมมือในระดับหน้าอก และก้มศีรษะลงเล็กน้อยเพื่อแสดงความขอบคุณ ก่อนรับประทานอาหารจะพูดว่า อิทาดาคิมัส ซึ่งแปลว่าจะทานแล้วนะครับ จะทานแล้วนะคะ และหลังรับประทานอาหารเสร็จก็จะพูดว่าโกจิโซซามะ แปลว่าขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ครับ การยกชามอาหารหรือชามข้าวขึ้นมาระดับอกเพื่อรับประทาน คนญี่ปุ่นจะถือชามหรือจานด้วยมือข้างที่ไม่ได้ใช้ตะเกียบ คนญี่ปุ่นจะถือว่าการที่เราไม่ยกชามอาหารขึ้นมาแล้วก้มหน้าลงไปทานอาหารเป็นการเสียมารยาท เว้นแต่ว่าจานอาหารที่ทานเป็นจานที่มีขนาดใหญ่ และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ภาชนะใส่อาหารส่วนใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น จะเป็นภาชนะที่ไม่ใหญ่และมีน้ำหนักเบาครับ การใช้ตะเกียบในการทานอาหารทุกชนิดยกเว้นซุป คนญี่ปุ่นจะใช้ตะเกียบในการรับประทานอาหารทุกชนิด และใช้เฉพาะส่วนปลายของตะเกียบ มารยาทการใช้ตะเกียบ ไม่ควรคาบตะเกียบไว้ในปาก และไม่คีบอาหารให้กันโดยใช้ตะเกียบ ถือเป็นมารยาทที่ไม่ควรทำ และในขณะที่ใช้ตะเกียบคีบอาหารนั้น หากกลัวว่าอาหารจะร่วงหล่นบนโต๊ะ ให้ใช้จานเล็กหรือฝาถ้วยรองใต้อาหาร ไม่ควรใช้มือในการรองด้วยครับ การทานน้ำซุปด้วยการยกซด ในการทานน้ำซุปของชาวญี่ปุ่นจะใช้การยกชามขึ้นมาซดเท่านั้น โดยประคองด้วยสองมือ ไม่นิยมใช้ช้อนในการตักน้ำซุป และไม่เท้าข้อศอกบนโต๊ะอาหาร การเปิดฝาถ้วยซุปควรตะแคงฝาถ้วยเล็กน้อย เพื่อให้ไอน้ำที่เกาะอยู่ใต้ฝาถ้วยไหลลงไปในถ้วยซุปก่อนครับ การรับประทานอาหารให้หลากหลาย คนญี่ปุ่นจะนิยมทานอาหารสลับไปมาระหว่างอาหารแต่ละชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าว ซุป กับข้าว เครื่องเคียง ไม่นิยมทานแค่อาหารชนิดใดชนิดหนึ่งติดกันครับ การรับประทานซูชิควรทานในคำเดียว ไม่แบ่งทานทีละนิด แต่หากซูชิคำใหญ่มากเกินไป ไม่สามารถทานได้ในคำเดียว ให้ทานข้าวปั้นครึ่งหนึ่งก่อน จากนั้นนำปลาดิบห่อข้าวปั้นที่เหลือและทานให้หมดคำครับ
การดื่มเครื่องดื่ม เวลาจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น สาเกหรือเบียร์ ต้องรอให้ทุกคนมีแก้วพร้อมแล้วชนแก้ว พร้อมพูดคำว่า คัมไป ซึ่งแปลว่าชนแก้ว หรือไชโย ไม่รินเหล้าให้ตนเอง ต้องให้คนอื่นรินให้ และเราต้องรินให้คนอื่นบ้าง เป็นมารยาท การแบ่งอาหารและการหยิบอาหารบนโต๊ะ หากมีจานอาหารอยู่กลางโต๊ะ ควรใช้ตะเกียบกลาง เช่น ตะเกียบที่แยกจากตะเกียบส่วนตัว หลีกเลี่ยงการใช้ตะเกียบของตนเองที่เคยแตะหยิบเข้าปากแล้ว หยิบอาหารกลาง การแสดงความสุภาพระหว่างการรับประทานอาหาร ไม่ควรพูดคุยเสียงดังจนเกินไปบนโต๊ะอาหาร และไม่ควรสั่งอาหารในปริมาณมาก แล้วเหลือทิ้ง ควรทานให้หมดจนเกลี้ยง หากมีอาหารที่ไม่สามารถทานได้ ควรแจ้งก่อนสั่ง อย่าเขี่ยอาหารบนจาน การเคารพพื้นที่และเสียง ไม่ควรส่งเสียงดังหรือแสดงอารมณ์รุนแรงจนเกินไป เพราะการพูดควรพูดเสียงเบา และสุภาพให้เกียรติผู้อื่น การจ่ายเงินเมื่อทานอาหารกับชาวญี่ปุ่น ในวัฒนธรรมของญี่ปุ่น การจ่ายเงินหลังมื้ออาหารมีความละเอียดอ่อน และสะท้อนถึงมารยาทความเกรงใจ และความสัมพันธ์ระหว่างคนที่ร่วมโต๊ะอาหารกัน วาริคัง การหารกันจ่าย เป็นพฤติกรรมทั่วไปในกลุ่มเพื่อน หรือเพื่อนร่วมงาน แสดงถึงความเท่าเทียมและไม่ให้ใครต้องลำบากเรื่องค่าใช้จ่าย โดยปกติแล้วจะไม่เกี่ยงเรื่องจำนวนเงินไปมากนัก คนที่สั่งน้อย อาจจะยอมจ่ายเท่าๆคนอื่นเพื่อความสะดวก โอโตไนคือการเลี้ยง มักเกิดขึ้นเมื่อเจ้านายพาลูกน้องไปเลี้ยง ผู้ใหญ่เลี้ยงรุ่นน้อง แขกจากต่างถิ่นต่างชาติได้รับการต้อนรับ ในกรณีนี้ผู้ที่ถูกเลี้ยงไม่ควรแย่งจ่าย แต่ควรขอบคุณด้วยความเกรงใจ หรืออาจจะตอบแทนกันด้วยการเลี้ยงคืนในครั้งหน้า 3. เทคนิคการจ่ายแบบไม่เสียมารยาท หากต้องแย่งจ่ายแบบสุภาพ ให้พูดคำว่า วันนี้ขอให้ฉันเป็นคนจ่ายนะคะ ถ้าอีกฝ่ายยืนยันจะจ่าย ไม่ควรขัด และกล่าวคำขอบคุณอย่างจริงใจ หลีกเลี่ยงการยื่นเงินให้กลางโต๊ะ แล้วควรนำไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ เกร็ดน่ารู้เพิ่มเติม ร้านอาหารญี่ปุ่นส่วนมากไม่ให้ทิปกัน เพราะการให้ทิปอาจถูกมองว่าไม่สุภาพหรือทำให้คนรับรู้สึกอึดอัด ถ้าอยากแสดงความขอบคุณพิเศษ อาจจะใช้วิธีซื้อของฝากเล็กๆ ให้แทนในภายหลัง
ได้ดื่มด้วยกันก็คือสั่ง drink หนึ่ง drink ให้เขาได้เฮ้ยกินกิน Water High volume High volume.